สวัสดีครับ มาซื้อชาบูร้านป้านะครับ ร้านป้าขาประจำครับ ราคาก็ไม่แพงกินได้ ต้องซื้อกลับบ้านอย่างเดียว
นี่ของคุณต้มยำน้ำข้นใช่ไหมคะ
นี่นะครับ ป้าเจ้าของร้านใจดีมากเลยครับ
ไม่ใช่เจ้าของ เจ้าของเป็นหลานป้ามาดูแลให้ค่ะ
ครับ ครับป้าใจดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็ไปตามสภาพอย่างนี้แหละลูกนะ
ครับ
เดี๋ยวบอกลูกน้อง
ไม่มีก็สามารถติดไว้ได้
ต้องสู้ๆมานะ
ครับ นี่ก็ กินชาบู ที่ไปซื้อจากร้านป้าเมื่อตอนเย็นนี้เองครับ เขาให้ซื้อกลับบ้านนะครับ ก็มีเครื่องป้าเขาจัดมาให้ แล้วก็หมูสไลด์ แล้วก็มีน้ำจิ้มที่ขาดไม่ได้ มันก็จะไม่ค่อยเหมือนที่ร้านเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ป้าเขาไม่ได้ให้หม้อมา หม้อเราเอง น้ำซุปเขาจะให้แล้วแต่เราจะเลือกครับ ก็มีแบบต้มยำ แล้วก็แบบน้ำใส แต่เขาให้แค่ได้แค่อย่างเดียว นี่ก็เป็นชุดใหญ่ จัดเต็ม มีคนละครึ่งด้วย แต่คนละครึ่งผมหมดไปแล้ว บอกป้าว่าขอติดไว้ก่อนได้ไหม ส่วนมากผมกินก็ผมจะเน้นพวกน้ำซุปมากกว่า น้ำซุปกับผัก ตอนนี้ก็หิวแล้วขอกินกันนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ